ไอ้ที่ใส่ลงไปเยอะๆเนี่ยเพราะอะไรนะพื้นที่เรามีน้อย
อืม
เราก็เลยใส่อุตบิดไปหมดเลย
โหผม ดีครับผมชอบแบบนี้แหละมีหลากหลายดี
มันมากไป ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
มันทำให้ลำต้นสูงชะลูดแล้วทีเนี้ย
โอ้โหดูมะม่วงครับนี่ครับโอ้โห
พอมัน อะไรรู้ไหม พอมันเบียดกันนะมันจะทำให้เราอะผลผลิตเราไม่ดีเพราะว่ากิ่งก้านมันน้อย
อืม
เห็นไหมมันจะสูงชะลูด
โอ้โห สวรรค์ผมเลยนะเนี่ยเป็นสวนแบบนี้
กิ่งก้านมันน้อย
เหรอ
อย่าปลูกเยอะ
ผมว่าปลูกถี่มันน่าจะดี
ถ้าว่ามีพื้นที่เยอะๆนะอย่าปลูกเยอะ แถวบ้านมีไหมมะยงชิด
โอ้โหสุดยอดมาก
แถวบ้านมีไหมมะยงชิด
ไม่มีเลยครับเนี่ยผมกำลังจะทยอยเอาลงแบบนี้แหละ ผมเห็น น้องเขามาถ่ายว่ามีหลากหลายสายพันธุ์ดีผมเลยสนใจ
น้องที่ไหนน้องน้องน้อง
เพราะว่าถ้า
มันเป็นเพจของใคร
ครูอะไรนะครูอ้อมอ่ะ
อ๋อครูอ้อมไอ้อ้อมอ่ะ ครูอ้อมที่ใช่ใช่ใช่
เขามาบ่อยใช่ไหมครับ แกกินเงาะกินอะไรโอ้โห <laughs> ผมเห็นแล้ว
แฟนใช่ แฟนแกอยู่แถวนี้เพราะว่าแกมาทีแกก็จะมาเที่ยวที่นี่แหละ
อืม
ครูอ้อมอ่ะไอ้อ้อมอ่ะลูกละ
อ๋อนั่นแหละครับผมเห็นแกมากินเงาะให้ดูโอ้โห
อ๋อ
<laughs> น่าไปชมจัง
ใช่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 แกมาเที่ยวบ่อย
อืม
อืม
คือผมจะลง หลากหลายอ่ะแล้วก็จะดูว่า
ที่มีเยอะไหมล่ะ ที่มีหลายไร่ไหม
มี3 ไร่เองครับไม่เยอะ
เนี่ยตรงนี้ก็2 ไร่นะ ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย2
เพราะว่า
ไร่พื้นที่ตรงเนี้ยนะที่ปลูกอยู่เนี่ย2 ไร่
อืม มะยงชิด
แต่ว่าผืนหนึ่งข้างในอ่ะมันเป็น10 ไร่แต่มันหลายคนหลายหุ้นแต่เฉพาะช่วงเนี้ยที่เอาให้เห็น
อ๋อ อันนี้คือของป้าคนเดียวเนาะ
ใช่ใช่2 ไร่
ดีครับผมว่า
2 ไร่
เราดูแลง่าย
แต่ว่าอย่าปลูกแบบนี้เลยมันไม่ได้ดีนะ
เหรอ
เพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้ดีเลยอ่ะ
อืมมันมีอย่างอื่นแย่งมันไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันทำให้เราทุเรียนเราเห็นไหมเนี่ยทะลุหมดเลย
อืมผมว่า
อุ้ยแตกหมดเลยอ่ะ
ถ้าปลูกปุ๊บมันจะได้รู้ว่า
เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวได้หมดเลยนะ
อะไร
เพราะว่าพื้นเนี่ยมันใช้ได้หมดทุกอย่างเลยกล้วยเอยมะม่วงเอย
อืม ดิน ใช่ใช่ครับ
มะยงชิดทุเรียนเงาะ
ดินสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ยที่ตรงนี้แค่
แล้วมันติดเขา
2 ไร่
อากาศก็ได้ด้วย
ที่ตรงนี้แค่2 ไร่เอง
อืม
ถ้าที่3ไร่มันก็จะเยอะกว่านี้
นี่แหละผมชอบแบบนี้แหละ ตัวไหนปลูกไม่ขึ้นแล้วก็รู้ไงครับว่ามัน ตัวไหนพันธุ์ไหนมันไม่ได้
ถ้าที่2 ไร่มันจะเยอะกว่านี้ที่3 ไร่มันจะเยอะกว่านี้
นี่ครับโอ้โหคุณป้าอุตส่าห์ เอามาให้
ใช่เปรี้ยวหน่อย
ชิมสดๆเลยครับ
อ่ะ เน่ามันเปรี้ยวมั้ง
ขออนุญาตทานสดๆโอ้โห โหยังกับไข่ไก่ครับพี่น้องครับ
ปีนี้ไอ้อ้อมมันไม่ได้มา ไอ้อ้อมมันไม่รู้มั้งว่า
อ๋อ
เรามีมายงชิดมันจะมาแค่หน้าเงาะหน้าทุเรียนไม่ได้บอกมัน
อืมหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยว
นี่ก็หวาน
เปรี้ยวมัน
อืม ไม่เคยได้เข้ามาชมสวนแบบสดๆนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ก็เห็นว่า
มาสวนทุเรียน ไม่เคยเข้าไปสวนทุเรียน
อ๋อ
ไม่เคย อยากจะไปทางจันทร์แต่ก็ไกลเหลือเกิน
แล้วทำงานอยู่แถวนี้เหรอคะ
อยู่กรุงเทพครับว่า
อ๋อ
มีโอกาสก็ เอ๊ะมาชะอำทีผมก็นึกถึงมันมีสวนไหนนะ
นี่มาทีนู่นเลย
จะมาอุดหนุนด้วย
มาทีนู่นเลยนะมิถุนากรกฎา
ถ้า ช่วงไหนมีทุเรียนมีผลไม้เยอะๆไปฝากเพื่อน
ใช่ใช่มิถุนากรกฎา นั่นแหละมิถุนากรกฎาน่ะ
ๆเราจะได้ มีตลาดมีอะไรให้ด้วย ช่วยโปรโมท
อืม อ๋อแล้วบ้านอยู่
ครับทำงานประจำอยู่
อุดร งานประจำอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ครับ โอ้โหต้นนี้สวยมากเลยทรงพุ่ม
รับราชการนะ อ่า
อือหือ
เนี่ยมันแน่นไปป้าปลูกมันแน่นไปเห็นไหม
แต่เขาปลูกเป็นต้นคู่นะ บางที่เขาก็บอกว่าดีนะต้นคู่ให้มันขึ้นคู่กัน ทุเรียนอ่ะ
เดี๋ยวพอมันได้ผลผลิตมันจะไม่ให้เราเลย
อืมหวานหวาน โอ้โหมะยงชิด
อุ้ยตอนถ้าเธอมาตอนต้นเดือนก็ตายเธอ
อืม เหรอ
ถูกมากเลยโอ้ย
โอ้เห็น คุณอ้อมกินเงาะโอ้โห
เออ
น้ำลายไหลเลย
ไออ้อมมันชอบมาปีนเออลืมโทรบอกมันว่ามีลูกมีมะยงชิด
มะยงชิด
อืม
ไม่ได้นึกถึงมันด้วยแหละเออ
อ๋อมะยงชิดในช่วงเดือนนี้เหรอคะ
นี่ครับดูครับ ไม่รู้ดกไม่ดกนะครับดูเอาครับพี่น้อง
ต้นเดือนนะ เมื่อ ตอนต้นเดือนเยอะแยะมากเลย้
โอ
โอ้
โล
เสียดาย
โห
ละถูกมากเลยที่แม่โลละ30 บาทเอง
โอ้
เนี่ยแบบเนี้ยแต่เราไม่ใช่ไซส์นี้ด้วยนะลูกต้องแดงแจ๊ดกว่า
อืม
โอ้
นี้เลยอ่ะไม่อย่างนั้นเขาไม่ซื้อมันเปรี้ยว
อืม
อ๋อ
อืม
ลูกนั้นแดงแจ๊ดเลยอ่ะโลละ 30 บาทเอง
โอ้ ไว้เดี๋ยวช่วงหน้าหนูจะมา
นะ
นั่งตรงเทศกาล
อ่า
อืม
มิถุนาใช่ไหมคะต้นทุเรียน
มิถุนา ค่ะทุเรียนเงาะมิถุนา
เดี๋ยว
นี่ดูครับ
เดี๋ยวชวนเข้ามาทุเรียน
ทุเรียนกำลังเป็นผลแล้วครับ อือหือ
มาตอนนี้
ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
มาตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลย
อืม
ช่วงม
อืม
ี นาเมษา
แล้วถ้าเราจะลงพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยเราควรลงหน้าไหนครับป้า
ทุเรียนนะ
ครับ
ทุเรียนนะมันถ้าเขานิยมปลูกกันก็คือ
จำเป็นไม่ต้องมากฝนหน้า
หน้าฝนนะฝนเพราะไม่งั้นนะ
อืม
มันจะร้อน
อืม
แล้วมันจะเนี่ยตอนเนี้ยไม่ควรปลูกเลย
อืม
เพราะว่ามันร้อน
ครับ
มันร้อนแล้วมันทำให้ต้นมันตายเรา
อืม
ดูแลมันยากถ้ามันร้อน
สวรรค์ผมเลยเนี่ยมีทุกอย่าง
เนี่ยมีทุกอย่างอะร้อน
มีทุกอย่าง
แต่ว่าป้าแนะนำว่าอย่าปลูกคนนี้มันแน่นมันไม่ทำให้เราไม่ได้อะไรเลย
ผมชอบแนวนี้แหละแนวที่แบบว่า
อืมมันไม่ได้ผลผลิต
ครับ
ตอนเล็กๆอะมันปลูกมัน
อืม
โอ้ยมะยงชิดเต็มเลย
ก็ดีนะมองเห็น นะ
อืม
เยอะแยะเลย
อะไร
ไหน
แม่ไม่บอกว่ามะยงชิดมันเยอะเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่ค่ะแต่ว่ามันอยู่ข้างบนสูง
อืม
พอมันสูงแล้วมัน
คือมันก็พอแล้วอร่อย
พอสอยลงมาแล้วมันแตก
อืม
มันต้องเป็นตะกร้อสอยทีนี้ไม่ได้เอาตะกร้อไว้ที่นี่
อ๋อ
เมล็ดมันก็ทำเป็นต้นกล้าขายได้นะเนี่ย
ลูกใหญ่ ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้เมล็ดกันหรอกค่ะ
ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้เมล็ดเขาใช้ต้น
เหรอ
เขาใช้กิ่งตอน
อืม
ตอนเอา
ใส่พันธุ์
อืม
มันชัดเจน
เอาแล้ว
อืม
แล้วเวลาเก็บทีนี้เราใช้ตะขออ๋อมันดี
เนี่ยใช้บันไดขึ้นไปแล้วก็ปีนหัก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 
อ๋อ
หวานหวานหวานเดี๋ยวเก็บเมล็ดไปเพาะดู
อุ๊ยเดี๋ยวเที่ยวหน้าหนูจะมาตอนช่วงมะยงชิด
อุ้ยไม่ต้องเก็บมาเลยเพราะเราไปหาซื้อ
มะยงชิดต้องต้นเดือนมีนาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โห
อืม
โหจริงถ้าน้องมา
นี่ครับโอ้โห
ช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ยโห
นี่ก็ลูกไข่ไก่อ่ะไข่เป็ดเลยนะ
เออ
กำนิ้วมือไม่หุ้มอ่ะ
โอ้โหนี่มันหมดแล้วมัน
อ๋อ
เขาเรียกมันวายแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้ว
ขอบคุณป้ามากเลยนะครับที่พามาชมแล้วก็ให้ทานแบบสดๆถึงแม้ว่าจะหมดไปแล้วก็ตามโอ้โหน้ำใจป้านี่สุดยอดมากเดี๋ยว ผลผลิตเยอะๆผมจะมาเหมา
อืม
ผมจะมาเหมาเลยเอา
คู่กันมาซื้อกินกันได้
จะเอาไปฝากเพื่อนๆด้วย ผมรู้แล้ว
ทีนี้มาถูกแล้ว
<laughs> ผมรู้แหล่งแล้วผมรู้แหล่งแล้ว
ทีนี้มาถูกแล้ว
ครับจะได้มาถูกแล้วคันนี้
บ้านป้าก็จะวิ่งเข้าไปข้างในเนี่ยสุดเลย
อืม
ถ้ามาให้ถึงบ้านเลยนะ
โห ผมว่าพอดีนะไม่ถึงกับชิดมากนะ
อุ้ยไม่ได้
เหรอ
พอมันขึ้นปี๊ดอย่างเงี้ยมันไม่มีกิ่งเอาเลย
อืม
อะค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
พอมันขึ้นปี๊ดเนี่ยมันไม่มีกิ่งเอาเลยนะ
อ๋อ
มันจะทำให้เราไม่ได้อะไร
ตัวอื่นมันจะได้แต่ไอ้ทุเรียนอาจจะไม่ได้เต็มใช่ไหมครับไม่ได้ไอ้เต็มร้อย
ใช่
ผมชอบที่ว่าผสมผสานกันดีอะไม่แบบกล้วยก็กล้วยทั้งดุ้นทั้งสวนอย่างเงี้ยผมชอบอันเนี้ย
อืม
ผมชอบแนวคิดป้าแบบเนี้ยคือมันหลากหลายมันผสม
มันหลากหลายก็จริงเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยเราจะขึ้นไปปิดมันยังไงเนี่ย ปี๊ดขนาดเนี้ย
อืม
เราจะไปเก็บมันยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนี้มันชะลูดขึ้นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
มันไม่มีมันนะเพราะมันจะออกกิ่งทางนี้ปุ๊บมันก็จะชน
อ๋อ มันก็จะชนกันอ๋อ
มันไม่ดี มันไม่ดี
อันนี้คือ
มันต้องปลูกให้มัน
ข้อเสียของ ที่ว่ามันจะทะแยงมาด้านข้างไม่ได้เนาะ
ใช่กิ่งก้าน
มันก็ไม่ได้ผลผลิต ตรงนี้
นี่มันต้องออกแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่มีต้นอะไรมาเกะกะมัน
อื ม ครับ
มันต้องออกแบบนี้ ไอ้ที่ป้าปลูกตอนแรกก็คือว่าไม่รู้เรื่อง
อืม โอ
ไอ้ที่มันว่างเราก็ใส่
้ ใส่ใส่ใส่เลยเนาะ
พอมันโตได้ระดับหนึ่งเป็นไง
เพราะว่ามันยังไม่เห็นรูปร่างเนาะ
มันยังไม่ใหญ่พอเราก็ดูว่ามันแคบ
<laughs> มันยังไม่ใหญ่
เห็นไหม
อืม
กี่ปีแล้วครับป้า
โอ้ในไร่นี้เป็น10 ปีแล้วน่ะ
โอ้
เอามะม่วงไปกินบ้างไหม
น้ำนี่มาจากไหนครับ
ข้างล่างนั่นแหละแม่น้ำเพชรบุรีนะเขื่อนแก่งกระจานค่ะ
อ๋อ อีสานนี่แรงมากเลยของผมอ่ะ
แล้วที่บ้านเราจะเอา
ต้องขุดสระไว้อ่ะต้องขุดสระ
อาจจะ แล้วมีทั้งปีไหม
แล้วก็ดูดบาดาลไว้
มีทั้งปีไหมล่ะ
ไม่มีครับ
โหถ้าไม่มี
ต้องรอหน้าฝนน่ะ
นี่ถ้าไม่มีทั้งปีนะทุเรียนลำบากนะเพราะว่า
รอหน้าฝนแล้วก็ฝนตกก็มาเก็บใส่ในไอสระไว้ ถ้าฝนน้อยนี่ก็ดูดบาดาลแต่ก็ไม่พอ
อ๋อ ทุเรียนนี่นะหน้าเนี้ยสำคัญที่สุดเลยตอนเนี้ย
อืม
น้ำต้องพร้อมน้ำต้องมีถ้าไม่มีน้ำนะจบเลย
อ๋อ
มันร่วง
หืมดูครับต้นนี้ชะลูดเลยครับ อืม ตรงเลยอ่ะต้นเนี้ยตรงมาก
ต้องแบบเนี้ยต้องอย่ามีอะไรใกล้ต้องแบบเนี้ยเห็นไหม
เออนี่ก็เริ่มออกข้างแล้ว
พอมันมีกิ่งปุ๊บ มันก็จะได้ลูกอย่างนี้แหละ
เออ ครับ
ถ้ามันไม่มีกิ่งมันไม่ได้ลูก
โอ้โห
เนี่ยต้องอย่างเงี้ยอาจารย์อย่างเงี้ยนะ
ครับ
อย่าใกล้เยอะ
อืมเป็นดอกแล้วครับพี่น้อง
อย่าใกล้เยอะ อย่ากินได้แต่อย่าใกล้กันอย่าใกล้กัน
โอ
นี่อย่างนี้ถ้าไอ้พวก้นี้โตโตขึ้นมานะไอ้นี่มันจบเลยเปียกไปหมด
ผมนึกว่าไม่มีสวนทุเรียนนะในเพชรบุรีเออผม
อุ้ยเยอะเยอะ แก่งกระจานเนี่ยนะทุเรียน
อืม
เยอะมาก
ครับ
แก่งกระจานป่าละอูเนี่ยนะ
ป่าละอูเออก็เคยได้ยินเดี๋ยวเอ้ยมันอยู่ตรงไหน
นู่นมันขึ้นไปทางนู้นเลย
<laughs> ไปอีกเนาะ
ทางห้วยมงคลทางหัวหินนู้นแหละ
อืม
ต้องมามิถุนา
โอเคโอเค
มามิถุนาเลย
อืม
นี่อีกทีนี่มีผลไม้ก็มิถุนาเลยใช่ไหมคะป้า
ค่ะค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
อีกทีนึงนู่นเลยมิถุนา
โอ้
มิถุนาเงาะทุเรียนมังคุดแก่ปึ๊บทีเดียว
อืม โอเคเลยเดี๋ยวหนูจะมากิน
ใช่
กินสดๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่
หนูชอบกินมังคุด
ท่อน้ำก็ต้องวางงบเยอะไหมครับ2 ไร่นี่
ของป้า
เยอะไหม
เมนหลักเนาะโอ้โหเมนหลัก
เยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกนะ
ระวังเดินนะครับ ใครมาก็
สองไร่นี่แหละ
ระวังเดินท่อ
ประมาณนะตีเท่าไร่ละหมื่น
ระวังเหยียบท่อ
ไร่ละหมื่นตีเท่าไร่ละหมื่น
อืม หลักๆนี่ผลไม้ที่ได้นี่คืออะไรครับ
ทุเรียนนี่แหละ
ทุเรียนเลยเนาะเป็น
ทุเรียน
หัวใจเลย แล้วมันมีต้นที่ว่ากำลังจะโตด้วยผม
ประมาณนี้แหละ
มันน่าจะไปได้อีกไกลเลยอะไอ้ต้นที่กำลังจะโตเราก็อาศัยพวก อย่างอื่นผสมกันไปเนาะพวกมะยงชิดกล้วยอะไรก็ยังได้ต่อเนื่อง
ไม่เอากระท่อม
อืมระวัง
กระท่อม
อืมกระท่อมนี่ครับ
กระท่อมตรงนั้นได้นะ
อือหือ
กระท่อม
ป้าน่าจะเอาไอ้ไม้มาปัก ก็ยังดีนะ
เพิ่งปลูกมัน
เดี๋ยวหมามันมาวิ่ง
เพิ่งปลูกมัน
อืม นี่ต้นนี้ก็ใช่นี่
ใช่นั่นแหละพอปลูกต้นนั้นพอว่าเป็นลางแล้วว่าเออเฮ้ย
โอ้โห สุดยอดเลยนี่ครับ
ได้ ก็เลยมาปลูกต้นอื่นๆต่อไป
ปลดล็อก กฎหมายแล้วครับพี่น้องนี่ต้นกระท่อม ปลูกได้ทั่วประเทศแล้ว
ได้แล้ว
จำหน่ายแล้วด้วย
ป้ายังไงนี่อยู่ ป้าก็ปลูก
เพิ่มช่องทางให้เกษตรกร นี่ครับแตกยอดโอ้โหทุเรียน
มันเพิ่งปลูกมันต้องฝ่ายพันธุ์อะไรมัน ทนกว่า
นี่ครับเป็นพืชน้องใหม่ครับน่าจะมาแรงในอนาคตครับ
บ้านปลูกยังไงส่งทางใหญ่
ใบกระท่อม
ไม่มีรู้มันจะไปซื้อต้นที่ไหน เขาก็ไม่ปล่อยให้ใครง่ายๆนะ
อือหือ
เนี่ยกระท่อมเนี่ยมันออกมาหลายเดือนแล้วมันออกมาเป็นปีแล้วนะ
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวหนูถามพวกให้
อืม
ได้นะ
ถ้าใครมีเดี๋ยวหนูแวบเอามาให้
อือหือแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
เราเพื่อนก็มีอยู่ ถ้าจะเข้าไปข้างในบ้านป้าต้องเข้าไปนู่น
โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วป้า
โอกาส
ก็ได้ไว้ทานได้นะผลไม้
ในโอกาสหน้า
เออเออเออ
สุดยอดมากเลย
มิถุนากรกฎามิถุนาแหละไอ้กลางเดือนมิถุนา
สวนในฝันสวนในฝัน
กลางเดือนมิถุนา
สวนในฝัน โอ้ดู
โอ้มีพื้นที่3 ไร่3 ไร่นะเยอะกว่าป้าแต่ของป้าทั้งแนวนะ10 ไร่
สามไร่
อันนี้เขาเรียกมะยง
สามไร่ก็แบบเถียงเถียงเอาจากพ่อ <laughs> แบบว่าแกอยากเน้นทำนาอย่างเดียวอ่ะ
ทำ
ผมก็เลยว่า
ทำน้ำไม่ดี
นามันก็ทำได้ทำแค่พอกิน
อืม
ผมก็เลยมาปลูกพวกพืช
แล้วมะปรางมะปรางมันจะเล็กกว่ามะยงชิดใช่
ไม้ผลดีกว่า
ถ้ามะปรางมันจะหวาน
ไหมคะถ้ามะยงชิดจะใหญ่
ใช่
อ๋อ
มะปรางมันจะหวานแต่มันจะลูกเล็ก
อืม
อุ๊ยแต่หนูจำได้หนูเคยไปซื้อข้างทางมะยงชิดแพงมาก
ใช่ไหม
ตอนนั้น
มันเคยแพงแหละแต่ตอนนี้มันไม่แพง
สวยงามครับพี่น้อง
ตอนนั้นโลนึงตั้ง300
หรอโอ้
ค่ะแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะ
ได้ ใช่ใช่อันเนี้ย ที่ตอนที่ต้นเดือนที่ป้าเก็บกันมันก็ใหญ่แต่อันนี้มันไม่ได้เก็บแล้วมันปล่อยแล้วเนี่ย
อืม นี่ก็ใหญ่ถือว่าใหญ่
ใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยเราต้องทำช่อให้เขา
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่เห็นเป็นช่อๆ
ใช่ เออนั่นแหละลูกใหญ่ๆ
แล้วก็ขายที่ข้างทาง
ลูกแป๊ด
อืม
ใช่ค่ะ
เลยโอ้ของป้านี่ถ้า 60-70
แต่ โลนึงตั้ง 300เนี่ย
ของป้าเนี่ยถ้า60-70ซื้อเขา
ได้ได้เดี๋ยวมีนาหนูจะมา
อืมทุเรียนเยอะมากครับพี่น้อง
หนูก็มาชะอำบ่อยนะแต่หนูไม่เคยเจอพอดีวันนี้เขาเปิดคลิปเจอเขาก็เลยบอกที่น่าสนใจเออลองโทรหาป้าดู
อืมอืมอืม เออเออมาเที่ยวได้
สุดยอดเลยทุเรียน
ไอ้อ้อมมีเองดูเรียนแล้วเนี่ย ไม่ได้บอกมัน
<laughs> เขามาบ่อยเหรอครับคุณอ้อมเขาเป็นครูเหรอครับ
ใช่ใช่เขาเป็นครู
อ๋อเห็นในคอมเมนต์เขาบอกคุณครูโอ้น่ากินจังเหรอ อืม
เอาไปฝากเหมือนเนี้ย
อืม
ทิ้งตรงนี้เลยเพราะว่าเขาเผื่อไม่เปิด
สุดยอดมาก
นี่มันมะนาวปีนี้มะนาวก็แพงนะ
ต้นนี้โอ้โหต้นนี้คู่เลย
แต่ดูสิพอมะนาวแพงมะนาวเราเพิ่งออกลูกเล็ก
โล 40กับ70มะนาว
อ่า
70วันนั้นหนูซื้อล่าสุดโล45
ๆโอ้45 ก็ถือว่าแพงเนี่ย
อืม
ค่ะ
45นี่ก็ลูกละ3-4 บาทแล้วนะใช่ใช่ เนี่ยคือพอมันแพงปุ๊บของเรายังเก็บไม่ได้ อันนี้มะนาวก็ไม่ได้ปลูกจริงจังหรอกเพราะว่าไม่ได้ทำหรอกมะนาวมันเหนื่อย
อืมสวยมากเลยครับ
มะนาวมะนาวมัน
มันเหนื่อยมันต้องทำอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ มะนาวดูแลเยอะค่ะ
อะโวคาโดลงบ้างไหมป้า
ไม่มีไม่มี
อะโวคาโด
มัน
ไม่ลองลงดูอะครับ
ไม่ได้ลองลงดูเพราะว่า
มันก็โอเคอยู่นะ
ยังไม่แน่ใจตลาดย่านนี้
อ๋อด้านนี้เขายังไม่มีตลาดไงคะ
อ่า ตลาดย่านนี้เขา
อืม
ขนาดไอ้นั่นมันก็เจอ อินทผลัมมาตลาดที่นี่ยังไม่ดี
อืมนี่ครับ
ใช่อยู่ริมน้ำบรรยากาศดีนะก็ลองลงไปดูสิ
ลองแวบเข้าไปดูไปชม
เออเพราะว่ามันไม่ไกลเราประมาณ2 โลไม่ถึง2 โลแล้วมั้งกิโลเศษๆตาม
นี่ครับสวนป้าทองใบนะครับ
ไปตามทางเนี่ยไปตามทางเดี๋ยวมันมีป้าย
เดือน
ไปลองดูเพราะเห็นมีป้ายตามริม
บอก นะเออ
มิถุนายนนะครับจะมีผลไม้
ถนน แวบๆลงไปหนูก็ไปพักตามที่พักแล้วแต่
เออนะลองไปดูสิ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดี